ผัดอีกแล้ว ผัดอะไรรอชมเลย กะเพรานกสับ ผัดให้สุก ส้มขอเพิ่มน้ำหน่อยนะคะ คั่วๆไป พริกกระเทียม เพิ่มพริกแกงลงไปหน่อย หอมๆยั่วๆ ตามใจส้ม <laughs> กับข้าวบ้านนี้ เริ่มปรุง ซีอิ๊วขาว มีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ต้อง น้ำมันหอย มีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ต้อง น้ำปลา มีก็ใส่ไม่ใส่ก็ไม่ต้อง อ้าว สรุปไม่ต้องใส่อะไรเลยเนาะ ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลาย คนให้เข้ากัน หอมยั่วๆ พริกซอยหยาบๆ โบะลงไป ใบกะเพรา โบะลงไป คนให้เข้ากัน เรียบร้อยแล้ว กะเพรานกนาของเรา หอมๆยั่วๆเหมือนเดิม ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบค่ะ รับประทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ฝากรับชมโฆษณาให้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย